สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาบอกหกเคล็ดลับควรรู้ในการใช้กาวยางชนิดพ่นตั้งแต่สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการพ่นกาว ปืนที่ใช้ในการพ่นกาว พ่นกาวยังไงที่จะช่วยลดปัญหาขอบมุมเผยอ เทคนิคพ่นกาวแบบกรอบรูป ทำไมเราไม่ควรพ่นกาวชิดชิ้นงานมากเกินไป และสุดท้ายวิธีแก้ปัญหาพ่นกาวสะดุด สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการพ่นกาว การพ่นกาวมีโอกาสกาวฟุ้งกระจายสูงกว่าการทากาว แต่ถ้าจำเป็นต้องทำงานในสถานที่ปิด จะแนะนำให้ใช้พัดลมดูดอากาศ หรือพัดลมระบายอากาศ เป็นตัวช่วยให้อากาศมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เพราะแบบนี้เราควรพ่นกาวในพื้นที่เปิด ที่มีอากาศและลมถ่ายเทไปมาสะดวก ปืนพ่นกาว ปืนพ่นกาว ควรมีรูกาวพ่นใหญ่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า มิลลิเมตร เพื่อให้กาวพ่นออกมาได้ไม่ขาดตอน ควรใช้กาวพ่นชนิดกาบน เพราะกาวพ่นชนิดนี้เหมาะสำหรับงานที่ใช้มือพ่น โดยที่ชิ้นงานอยู่กับที่ ไม่มีการเปลี่ยนมุมพ่น พ่นกาวให้เลยขอบชิ้นงาน เคล็ดลับป้องกันชิ้นงานเผยอ รู้ไหมคะว่าบริเวณขอบชิ้นงานมักจะถูกละเลยการทากาวมากที่สุด การพ่นกาวเนี่ยก็เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพ่นกาวกำหนดทิศทางการพ่นได้ไม่แม่นยำเท่าการทา การตั้งใจพ่นกาวให้เลยขอบชิ้นงานมาเล็กน้อย จะช่วยให้มั่นใจว่าไม่มีช่องว่างบนผิววัสดุที่ไม่โดนกาว หมดปัญหาขอบหรือมุมของชิ้นงานเผยอ เทคนิคพ่นกาวแบบกรอบรูป เทคนิคพ่นกาวแบบกรอบรูปช่วยให้มั่นใจว่ามีกาวเคลือบผิววัสดุอย่างทั่วถึง เริ่มจากการพ่นกาวบริเวณขอบวัสดุทั้งสี่ด้าน โดยพ่นให้เลยจากขอบเล็กน้อยตามที่เราบอกไป จากนั้นก็ให้พ่นกาวที่ด้านในของวัสดุที่เป็นช่องว่าง โดยพ่นให้เป็นแนวเส้นตรงเป็นแถวๆไป เมื่อพ่นกาวในช่องว่างเสร็จแล้ว ก็แนะนำให้มาพ่นซ้ำบริเวณขอบวัสดุอีกครั้ง การใช้เทคนิคนี้ในการพ่นกาว ช่วยรับรองได้เลยว่าหมดปัญหาชิ้นงานเผยอหรือหลุดร่อนแน่นอนค่ะ อย่าพ่นกาวชิดชิ้นงานมากเกินไป การพ่นกาวที่แนบชิดชิ้นงานมากเกินไปทำให้กาวพ่นออกมาได้ไม่กระจายตัว ซึ่งก็จะทำให้พื้นผิวมีปริมาณกาวมากเกินไป และมีหยดกาวนูนเป็นยอมๆ ซึ่งนอกจากจะต้องเสียเวลารอกาวแห้งนานเกินกว่าที่จำเป็นแล้ว ก็ยังสามารถนำไปสู่ปัญหาชิ้นงานบวมนูนได้ในภายหลัง แก้ปัญหาพ่นกาวสะดุด เมื่อพ่นกาวไปเรื่อยๆ บางครั้งเกิดอาการพ่นกาวสะดุด ไม่เป็นละออง หรือว่าพ่นกาวได้ไม่ต่อเนื่อง ซึ่งอาจเกิดจากสองสาเหตุหลัก หนึ่ง รูพ่นกาวตัน หลังพ่นกาวยางเสร็จ ถ้าไม่ล้างรูพ่นของกาวพ่นกาว กาวยางก็จะแห้งแข็งตัว จนไปปิดรูพ่นกาวได้ ถ้ารูพ่นกาวตัน แนะนำให้ถอดชิ้นส่วนหัวกาวพ่นออกมาแช่ทิ้งไว้ในทินเนอร์ หรือน้ำยาลบคราบกาว เอส บี จนกาวนิ่มตัวลง สามารถเช็ดหรือดึงกาวออกได้ เพื่อป้องกันปัญหานี้ เราก็ควรเทกาวออก แล้วเททินเนอร์ลงใส่ในถ้วยกาแทน จากนั้นก็ให้พ่นทินเนอร์ออกมาเรื่อยๆ เพื่อเป็นการล้างรูพ่นกาว สอง กาวยางข้นหนืดตามกาลเวลา กาวยางข้นหนืดขึ้นตามระยะเวลาการเก็บ โดยเฉพาะถ้าเราเปิดฝาใช้แล้วปิดฝาไม่สนิท ก็จะยิ่งเร่งอัตราการข้นหนืดของกาวยางให้ไวขึ้น ถ้ากาวยางพ่นเริ่มมีความหนืดมากขึ้น แนะนำให้แก้ไขโดยการผสมสารละลายกาว เอส บี ลงในกาวยางพ่น แล้วคนไปเรื่อยๆ จนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับกาว สารละลายกาว เอส บี จะช่วยลดความข้นหนืดของกาว ทำให้กาวพ่นง่ายขึ้น นอกจากนี้แนะนำให้เพิ่มแรงลมในการพ่น หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย